สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ เชิญค่ะ สำหรับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม นะคะ จะดูแลราษฎรและประชาชนในพื้นที่ของ ห้า จังหวัดนะคะ ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ
กับผมพันเอกณัฐวัฒน์เกษสมบูรณ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ
เมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันเอกณัฐวัฒน์เกตสมบูรณ์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม นำกำลังพลของหน่วย ให้การต้อนรับพลเอกโดมศักดิ์คำใสแสง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติราชการของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม และติดตามความคืบหน้า รับทราบปัญหาข้อขัดข้อง พร้อมให้แนวทางในการปฏิบัติงาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพล โดยรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงาน ตรวจยานพาหนะและเครื่องจักรกล เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ พบปะเครือข่ายนักพัฒนา และกลุ่มอาชีพที่หน่วยให้การส่งเสริม
เขาจะดูแลจนจนเขาทิ้งทิ้งลูกครับเขาก็สามารถที่จะหากินได้ตรงนี้ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยพอมาดูงานปุ๊บเนี่ยเราก็ให้ไก่ไปไข่ไข่ไก่ไปทดลองฟักที่บ้านไปไปสร้างรายได้ไปสร้างอาชีพให้ตัวเองทำให้เขาแตะต้องได้แล้วก็ประหยัด
เราจะเป็นกลุ่มแปรรูปน้ำพริกตำบลห้วยแม่เพียงนะคะ ในโครงการพระราชดำริค่ะ สมาชิกกลุ่มจะมีทั้งหมด ยี่สิบ คน นพคหนึ่งสามไปช่วยเหลือกลุ่มในเรื่องของเครื่องจักรค่ะ พัฒนาให้กับเราอะค่ะ ในเรื่องของตัวบดน้ำพริกอะค่ะ เครื่องอบพริก อบหอม อบกระเทียม เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อ แล้วก็จะเป็นตู้อบ ตอนนี้กลุ่มเราได้อย.มันทำให้เราต่อยอดได้มากขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลให้ของเราเจริญเติบโต กลุ่มก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ ชุมชนมีรายได้มากขึ้น มีการจ้างงานในชุมชน ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ของเราวัตถุดิบที่มาค่ะ ก็จะมาจากแหล่งของชุมชนโดยเฉพาะ
คือกล้วยกล้วยหินซึ่งเกิดจากทางใต้แต่ว่าเมื่อมาทดลองปลูกเพชรบุรีปรากฏว่าทุกวันนี้ครับกล้วยฉาบรสหวานกับรสดั้งเดิมเนี่ยมีนิยมบริโภคมากกว่ากล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยหักมุกครับเราก็เลยเอามาแปรรูปเป็นให้กับนักท่องเที่ยวเวลามาดูงานจำหน่ายนะครับแล้วก็ในส่วนน้ำอ้อยนี่ครับเป็นน้ำอ้อยที่เราปลูกในศูนย์การเรียนรู้เช่นกันเป็นเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อ้อยตรงนี้ครับเป็นอ้อยที่พัฒนาสายพันธุ์ของกรม
ตรวจผลการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี
ทางหน่วยงานนปภ มากค่ะ ที่มาช่วยเหลือชาวบ้านลอกห้วยตะเคียน เพื่อให้ชาวบ้านใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรและบริโภค
ก่อนหน้านี้นี่อ่างเก็บน้ำเป็นยังไงครับมี
น้ำรก ผักรกปกคลุม ใช้น้ำไม่ได้ เกิดอาการคัน ทางหน่วยงานนปภ มากค่ะ